สบายดีหลวงพระบาง เที่ยวลาวด้วยตัวเอง อี พี สอง มาแล้วจ้า ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง เวียงจันทน์เวียงใจนะคะ ย้อนกลับไปดูได้ในช่อง Biw Build Built เลยค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวหลวงพระบางเมืองมรดกโลก ใช่แล้วค่ะ เดินทางโดยรถไฟลาวจีนเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ถึงหลวงพระบางตอนค่ำแล้วนะคะ มาถึงฝนก็ตกเลย เราก็ต่อรถเข้าเมืองกันจ้า และที่พักคืนแรกของเรานะคะ ชื่อว่า Elephant Boutique Hotel คืนละแสนแปดจ้า เก็บของเสร็จอะไรเสร็จก็เดินต๊อกๆนะคะ มาที่ตลาดมืดหรือ night market ตลาดแลงนะคะ ของหลวงพระบาง แต่วันที่เรามาก็คือฝนตกคนก็เลยไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นตำหลวงพระบางอยู่แล้วแม่
เช้านี้ที่หลวงพระบาง ฝนตก คาเฟ่ดาว
นี่คือร้านอะไร
ดาวคอฟฟี่
อ๋อ ดาว ดาว แล้วก็ข้าวแกงที่อยู่ข้างหน้า
backpacker ท่านหนึ่ง
หมุนให้มันเหมือนหน้าฝนนะเนาะ ก็ต้องฝนตกกันหน่อย
ใช่
feel บรรยากาศฝนปรอยๆนะคะ
และ
อืม
นี่คือที่พักเราอยู่ทางนี้
อ๋อจริงเหรอคะ
เดินตรงไปเออ
โอ้โห
ใช่ คืออเมซอน อันนั้นคือร้านโจมา
อ๋อ
นี่ก็คือเราเอง
ก็รับบทมังคุเทศสาวนะคะ พาพี่สาวชมเมืองเล็กน้อย แล้วก็เดินมาถึงร้านกาแฟโจมาค่ะ เช้ามาก
เช้านี้ที่โจมาคาเฟ่เราวางกระเป๋าก่อนนะคะ
ก็นับได้ว่าเป็นร้านกาแฟที่เปิดเช้ามาก ร้านหนึ่งนะคะ เราก็มาฝากท้องที่นี่แหละค่ะ ตอนเช้า และ signature ของเขาขาดไม่ได้อันนี้เลย เสร็จจากร้านโจมาคาเฟ่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวัน adventure ของเรา ออกนอกเมืองไปเลยแม่ มาดูกันว่าไปไหน
และนี่คือฉันเอง ที่มัวแต่ถ่ายรูปแล้วก็
ที่นี่ก็คือบ้านปากอูนะคะ เป็นท่าเรือสำหรับที่ทุกคนจะล่องแม่น้ำโขงข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม ก็คือถ้ำติ่งนั่นเองจ้า
ผู้สู้ชีวิต โอ๊ยฉันถามตัวเองฉันไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย
เรียกได้ว่าเป็นทริปสู้ฝนแต่ฝนสู้กลับค่ะแม่ ก็ไม่เคยล่องแม่น้ำโขงในวันที่ฝนตกเลยนะคะ อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะถ้ำติ่ง แล้วก็เดินสาวลาวขึ้นบันไดไปเล็กน้อย แต่ทางก็จะแอบชันนิดนึงนะคะ ใส่แมสมาก็ถอดแมสก่อนนะ เดี๋ยวหอบ บูชาดอกไม้ธูปเทียนบายสีจุดนี้ได้นะคะ แล้วก็เดินไปไหว้พระพุทธรูปในจุดทางด้านนู้นค่ะ จุดนี้เราอธิษฐานนานมากทุกคน เพราะว่ามันก็ยากอะเนาะ กว่าจะได้มา คือตั้งใจมาที่นี่มาก ก็เลยต้องซึมซับบรรยากาศนานนิดนึงนะคะ ที่ถ้ำติ่งก็จะมีพระพุทธรูปเยอะมาก หลากหลายปางมากนะคะ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆด้วยค่ะ ใครอยากรู้ประวัติอะไรเพิ่มเติมนะคะ เราเคยทำคลิปไว้ในช่องนี้แล้วไปย้อนดูกันได้นะคะ และแล้วก็ต้องถึงเวลาที่ฉันต้องล่องเรือข้ามโค้งกลับไปฝั่งบ้านปากอูนะคะ ก็ <laughs> รับบทนางเอก เอ็ม วี สาวท่านหนึ่งนะคะ
เย้
เสร็จจากถ้ำติ่งนะคะ เราก็นั่งรถข้ามมาอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ อยู่คนละฟากกันเลย
ดูมาก
และนี่ก็คือ
ตอนนี้กำลังมาน้ำตก เอ่อ ตาดแส้นะคะ แต่ว่าเพิ่งรู้ว่าต้องนั่งเรือไปค่ะ ครั้งแรกเลยไม่เคยมา
ค่าเรือข้ามไปน้ำตกตาดแส้นะคะ อยู่คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน กีบจ้า
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ล่องเรือวันฝนตกจ้า
ฝนก็เริ่มตกแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรากับพี่แป้งก็แอบกลัว เพราะว่าไม่มีใครว่ายน้ำเป็นเลยค่ะ ถ้าแม่มาเห็นคลิปนี้แม่คงต้องบ่นแน่ๆเลยค่ะ <laughs> ทำไงได้ก็มาแล้วเนาะ <laughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำตกตาดแส้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำคานค่ะ เราใกล้ถึงกันแล้วนะคะ ค่าเข้าน้ำตกคนละ หนึ่งหมื่น กีบค่ะ นี่จ้า น้ำตกตาดแส้อาจจะไม่เหมือนกับในรูปที่หลายๆคนเห็นในรีวิวในที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะ เพราะว่าเรามาหน้าฝนค่ะ น้ำก็จะสีขุ่นๆ สีแบบนี้แหละค่ะ <laughs> ก็ดูน่ากลัวนะคะ แต่ว่า อืม ก็สวยดีเนาะ เราก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะคะ จุดนั้นมีนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ เดินไปหาเขากัน
น้ำมรสุม
ธรรมชาติสวยงามเสมอค่ะ แต่ถ้ามาผิดฤดูกาลแบบพวกเราก็จะเจออะไรแบบพวกเรานะคะ จริงๆแล้วน้ำตกตาดแส้เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวฮิตอีกอันนึงไม่แพ้ตาดกวางสีเลยนะคะ จุดนู้นจริงๆมันจะเป็นน้ำสีเขียวมรกต มีซิปไลน์ให้เล่น มีที่ให้เล่นน้ำกระโดดน้ำ แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารเต็มไปหมดเลยค่ะ ไว้หน้าหนาวมากันใหม่นะคะ
ไปทั้งพูดบอก
เออเอา <laughs> รอรอรอ bye bye ตาแซ่อู้แต่มันก็น่ากลัวจริงๆนะดูสิ
ตก
เออ
บ๊ายบายน้ำตกตาดแส้ ถึงเวลาต้องกลับกันแล้วนะคะ มีเรื่องระทึกให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เครื่องยนต์ดับระหว่างทางขากลับนะคะ ลุ้นมาก ต่อไปจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่เรามาเที่ยวกันในวันนี้นะคะ ไปกัน
ข้าวซอยที่ เส้นอันนั้นหมดก็เลยใส่เส้นนี้แทน มันจะเหมือนกันไหม พริกใหญ่มาก
เติมพลังกันแล้วก็มาซื้อตั๋วเข้าน้ำตกตาดกวางซีค่ะ คนละ สองหมื่นห้าพัน กีบ อันนี้รวมค่ารถด้วยนะคะ ก็จะมีสองเส้นทางให้เราเลือกนะคะ ทางแรกที่เห็นเมื่อกี้เป็นลาดยาง ก็สบายดีค่ะ ส่วนเราชอบลำบากลำบากก็ต้องมาเส้นทางดินที่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติจ้า ระหว่างทางก็ชมนกชมไม้ไปนะคะ เพลินดีค่ะ ถ้าเป็นผู้สูงอายุเขาก็จะมีรถไปจอดถึงข้างบนน้ำตกเลยนะคะ และนี่ก็คือ ศูนย์อนุรักษ์หมีจ้า ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่รวบรวมหมีที่ได้มาจากการช่วยเหลือขององค์กรต่างๆนะคะ จากการล่าแล้วก็การค้าสัตว์ป่าในสถานที่ต่างๆค่ะ
ควาย Black alright
ก็จะเป็นการจัดแสดงนิทรรศการนะคะข้อมูลที่เกี่ยวกับการอาศัยของหมีสายพันธุ์ต่างๆ
อันนี้เกาหลีใต้หรือเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้
มารวบรวมให้เราได้อ่านกันตรงนี้
อันนี้ล่ะ อันนี้ประเทศอะไร
ไหนไหนน้องหมีอยู่ไหน
ไม่มีไทยแลนด์เหรอ อุ้ยนั่นไงนั่นไง เห็นหมีไหม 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 ทำอะไร หมีแดง หมีดำ หมีควาย ก็หมีแพนด้า โอ้
ที่อยู่ในโลก
มีฮอดประวัติศาสตร์ว่าแบบ เอ้ย โอ้ นี่เราต้องเรียนรู้เรื่องหมีกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
เรียนรู้เรื่องหมีกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ก็มาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันต่อค่ะ พืชพันธุ์ที่นี่เรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ
เดินป่ากันค่ะ อุ้ยสวยจัง น้ำไม่เขียวแล้วนะคะ
เราก็คือเป็นคนหนึ่งที่ชอบแล้วก็หลงไหลในความเขียวของต้นไม้ใบหญ้าและธรรมชาติที่นี่มากๆนะคะ รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านเก่าเลยค่ะ เติมพลังมากๆ
แกลงมาถ่ายรูป อันนี้น้ำป่าไหลหลากนะคะ เกิดมาไม่เคยเดินแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ น้ำป่าไหลหลาก นี่นะคะ นี่นะคะ
เที่ยวป่าหน้าฝนก็ต้องเดินระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นอาจจะลื่นได้ และแล้วก็ถึงแล้วค่ะ ทางไปน้ำตกตาดกวางซี พอเดินเข้ามาใกล้ๆน้ำตกนะคะ ไอน้ำของน้ำตกก็ปะทะหน้าเราแบบชุ่มฉ่ำเปียกไปทั้งตัวเลยจ้า แต่เพื่อรูปที่สวย เดินเข้าไปใกล้อีกจ้า มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เคยบอกกับเราว่าอย่าไปคาดหวังกับการเดินทางค่ะ นั่นหมายถึงว่าเวลาดูรีวิวมาแล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าเวลาเราไปเราจะเจอแบบในรีวิวนะคะ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่เหมือนกับตาเราเห็นสักครั้งเลยค่ะ อย่างที่นี่น้ำตกตาดกวงซี เราเพิ่งมาเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะคะ น้ำก็ยังเขียวใสมรกตอยู่เลย แต่พอมาสองสัปดาห์นี้ฝนตกหนักน้ำก็เลยขุ่นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แต่ไม่ว่าน้ำจะขุ่นยังไงนะคะ มาน้ำตกทีไรเราก็ชุ่มฉ่ำกลับไปทุกทีเลยค่ะ เหมือนได้ชาร์จแบตไปในตัว ชอบที่นี่มากๆเลย ดูจากสภาพหัวฉันนะคะ ก็คือเหมือนลูกหมาตกน้ำเลยค่ะ จุดนี้จุดกลางสะพานไม่มีใครเดินมาเลยนะคะ เราก็เลยได้ถ่ายรูปแบบจุ๊บๆไปเลย กลับเข้าเมืองมากินซินดาดริมโขงกันค่ะ ซินดาดหรือหมูกระทะนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับการ adventure หนึ่งวันเต็มที่หลวงพระบาง ยังไม่จบนะคะ ยังมีต่อคลิปสองหลวงพระบางวันเบาๆ slow life กันไปเลยจ้า อย่าลืมติดตามช่อง Biw Build Built นะคะ ขอบคุณค่ะ